สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงนะครับ วันนี้เราจะมากันที่จังหวัดนครนายก กับแคมปิ้งรีสอร์ทวิวเขาใกล้เขื่อน เรามาชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ให้ท่านได้เห็นสถานที่ใกล้เคียง เห็นถนนหนทาง เห็นทางเข้าทางออก เห็นบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับ เนื้อที่ตามโฉนด 5 ไร่ 50 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง นส4จนะครับ ด้านหน้ามีถนนเข้ามาเป็นถนนส่วนบุคคล เป็นถนนของที่ดินแปลงนี้โดยตรงนะครับ ส่วนที่ดินที่เป็นถนนทางเข้าเป็นที่ดินของวัดนะครับ ทางเจ้าของที่ดินเจ้าของแคมปิ้งรีสอร์ทเช่าที่ดินของวัดอยู่นะครับ จ่ายค่าเช่าที่ดินให้กับทางวัดปีละ 5,000 บาท ที่ดินของวัดจะใช้เป็นทางเข้า แปลงที่ดินได้ตลอดไป ถ้าหากจ่ายค่าเช่าให้กับวัดตลอดไปนะครับ ทางวัดก็จะไม่เอาที่ดินคืน จะให้ใช้อยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับ ความยาวของถนนที่เข้ามาหาแปลงที่ดิน ความยาวประมาณ 100 เมตรนะครับ เชื่อมต่อกับถนนลาดยาง ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ด้านหลังวัดหลวงพ่อปากแดง เข้ามาทางวัดหลวงพ่อปากแดง เพียง 1.7 กิโลเมตร อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแมคโคร 3 กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นถนนทางเข้า เป็นถนนส่วนบุคคล เป็นถนนของวัดที่เช่าที่ดินวัดอยู่นะครับ ถ้าหากเรายืนอยู่ตรงทางเข้า ยืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน หันหน้าเข้าหาแคมปิ้งนะครับ ด้านหน้าตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ความยาว 109 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังความยาว 107 เมตร ด้านข้างฝั่งทางขวา ความยาว 75 เมตร ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาว 76 เมตรนะครับ ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 16 เมตร ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ในแคมปิ้งรีสอร์ทนะครับก็จะมีสระน้ำสีมรกตสีสันสวยงามอยู่1สระ ขนาด 2 งานกว่า ความลึกก็ประมาณ 15 เมตร มีคลองน้ำที่ขุดต่อออกไปด้านหลังแคมปิ้งอีกนะครับ รวมกันทั้งหมดทั้งคลองน้ำและสระมรกตแล้วก็ประมาณ 3 งานกว่า ความลึกของคลองน้ำที่ขุดประมาณ 1.5 เมตร คลองน้ำกว้างก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ส่วนที่พักมีทั้งหมด 8 หลังนะครับ เป็นแคมปิ้งแพในสระมรกต 7 หลัง มีบ้านพักหลังเล็กๆอีก1หลัง อยู่ข้างบนนะครับ มีห้องน้ำด้านนอก 2 จุด มีทั้งหมด 3 ห้อง รวมห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ราคาที่พักเหมาทั้งคืนต่อคืน 5,000 บาท มีสนามหญ้าจัดเป็นสวนหย่อมประดับด้วยต้นไม้ ไม้มงคลหลากหลายชนิดนะครับ และมีหินก้อนใหญ่ๆตกแต่ง ภายในสวนได้อย่างสวยงาม ส่วนตอนกลางคืนก็จะมีไฟ หลากหลายสีประดับประดาไว้ตามต้นไม้ตามจุดต่างๆ ทำให้สีสันสวยงามนะครับ ส่วนในพื้นที่ก็จะ ยังมีพื้นที่ที่ว่างอีกเยอะ และได้ถมดินไว้เต็มพื้นที่แล้วเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการ จะทำรีสอร์ทหรือพูลวิลล่าเพิ่มอีกได้หลายหลังนะครับ แคมปิ้งรีสอร์ท ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเป็นที่โล่งลมพัดผ่านเย็นสบายตลอดเวลาลมพัดผ่านได้ทุกทิศทาง และก็ยังมีภูเขาอยู่ใกล้ๆมีวิวเขาล้อม มองไปก็จะเห็น วัดเขานางบวชอยู่ใกล้ๆนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของแคมปิ้งรีสอร์ทได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ด้านหลังท้ายแปลง มีคลองน้ำที่ขุดไว้ น้ำก็เป็นสีเขียวมรกตเหมือนในสระเลยนะครับสีสวยงามมาก ความลึกของคลองน้ำก็ประมาณ 1.5 เมตร มีห้องน้ำด้านนอกตรงนี้1ห้องพร้อมห้องอาบน้ำนะครับ และห้องน้ำอีกจุดหนึ่งมี2ห้องจะอยู่มุมทางด้านข้างฝั่งทางขวา พร้อมห้องอาบน้ำเช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่พักแคมปิ้งรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าพัก อยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา เวลาทำนาปลูกข้าว มีนาข้าวสีเขียวสวยงาม มีสีทองเหลืองอลาม เวลาข้าวออกรวงใกล้เก็บเกี่ยว มีสระน้ำสีมรกตมีลมพัดผ่านเย็นตลอดเวลา มีลมพัดทุกทิศทาง และยังมีที่ว่างให้สร้างสรรค์ทำที่พักเพิ่มเติมได้อีกมากมายนะครับ แคมปิ้งรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการต่อยอดธุรกิจ หรือท่านที่ต้องการทำรีสอร์ททำพูลวิลล่า ทำที่พักส่วนตัวก็จะยิ่งดีเหมาะมากๆนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ในที่โล่งไม่เปลี่ยวไม่แออัดเป็นส่วนตัวนะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้ สนใจแคมปิ้งรีสอร์ทแห่งนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆนะครับ ท่านที่สนใจ ที่พักแคมปิ้งรีสอร์ทแห่งนี้ นัดดู นัดชม พื้นที่ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ